ต่อไปตัวปอนะครับปออา ปา ปาเอกปา ปาโท ปา ปาตรีปา ปาจัตตาวา ปา ต่อไปเห็นปออีปี ปี เอกปี ปีโท ปี ปีตรี ปี ปี
จัตตาวา ปี
ปออือ ปือ ปือเอก
ปือ ปือโท ปือ
ปือตรีปือ
ปือ
จัตตาวาปือปออู ปู ปูเอกปู ปูโท ปู ปูตรีปู ปูจัตตาวา
ปู
เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000,000%สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤตศรีใส โทร 0825417999 หรือ Line ID TK242497 เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000,000%คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤตศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000%สนใจโทร 0825417999 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ